นิทานชาวบ้าน เรื่อง ขอนไม้ใต้ถุนบ้าน ใต้ถุนบ้านของลุงเพียร มีขอนไม้เก่าๆ วางอยู่ ผุพัง สีซีด ไม่มีใครสนใจ ชาวบ้านหลายคนบอกให้ลุงเอาไปทิ้ง เกะกะ เปลืองที่ แต่ลุงเพียรไม่เคยทิ้ง เพียงเอามันไปนั่งพัก ใช้เป็นที่วางของ และผูกควายไว้ทุกเย็น วันหนึ่ง ฝนตกหนัก น้ำป่าไหลหลาก บ้านหลายหลังน้ำท่วม ของใช้ลอยหาย ขอนไม้เก่าที่ใต้ถุนบ้านลุง ถูกนำมาวางพาด ให้เด็กและคนแก่จับพยุงตัวเดินหนีน้ำ ช่วยพาชาวบ้านออกมาได้หลายคน หลังน้ำลด ไม่มีใครมองขอนไม้ใบนั้นเหมือนเดิม เพราะมันไม่ใช่แค่ไม้เก่า แต่เป็นสิ่งธรรมดาที่ช่วยชีวิตคนทั้งหมู่บ้าน ข้อคิดจากนิทานชาวบ้าน อย่าดูถูกสิ่งเล็กหรือสิ่งเก่า เพราะคุณค่าแท้จริง มักปรากฏในวันที่เราจำเป็นที่สุด